อ่านคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชุดที่ 5 คำที่ 142 ถึง 177 จออากอจาก จาก จออางอจาง ไม้โทจ้าง จ้าง จออานอจาน จาน จออำจำ จำ จออำจำ ปออีปี จำปี จออิงอจิง ไม้โทจิ้ง จออกอจอก จิ้งจอก จออิงอจิง จอโอโจ ไม้โทโจ้ จิงโจ้ จออึงอจึง จึง จออือดอจืด จืด จอเอะบอเจ็บ เจ็บ จอเออเจอ เจอ จอเอาเจาไม้โทเจ้า เจ้า จออเจาะ เจาะ จอแอกอแจก แจก จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน จอไอใจ ใจ จอไอใจ ดออีดี ใจดี ฉออะนอฉัน ฉัน ฉออีดอฉีด ฉีด ชอโอกอชก ชก ชอโอนอชน ชน ชออะชะ นออะนะ ชนะ ชอโอมอชม พออูภูไม้เอกผู้ ชมพู่ ชออัวนอชวน ชวน ชออัวยอช่วยไม้เอกช่วย ช่วย ชออนอชอนไม้โทช้อน ช้อน ชออบอชอบ ชอบ ชออะชะ อโอะมออม ชะอม ชออะงอชังไม้เอกช่าง ช่าง ชออินอชินไม้โทชิ้น ชิ้น ชออัวชัวไม้เอกชั่ว ชั่ว ชออางอชางไม้เอกช่าง ช่าง ชออางอชางไม้โทช้าง ช้าง ชออามอชาม ชาม ชออายอชาย ชาย ชออาวอชาว ชาว